สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Perkak Eiei ครับ วันนี้เราจะมาให้พบกับ Singing Dog ครับ สุนัขร้องเพลงดั้งเดิมของนิวกินีที่หายากมากๆเลยครับ เล่ากันว่าสุนัขป่านิวกินี หรือว่า New Guinea Singing Dog หรือสุนัขร้องเพลงนิวกินี อาศัยอยู่บนเกาะนิวกินีมาตั้งแต่สมัยยุคหินครับ ถือว่าเป็นสุนัขพันธุ์พื้นเมืองของนิวกินีเลยก็ว่าได้ ที่มีเสียงเห่าไพเราะมากๆ เลี้ยงโดยชาวเผ่าที่อาศัยอยู่บนที่ราบและในที่ราบสูงครับพวกมันเป็นที่รู้จักของชาวโลกจากการค้นพบในนิวกินีเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เมื่อมีชาวตะวันตกที่เดินทางไปศึกษาสัตว์ป่าที่บริเวณพื้นที่ทางภูมิศาสตร์ Southern Highlands บนเกาะนิวกินี หลังจากที่ถูกนำเข้ามาในประเทศสหรัฐอเมริกา ข้ามช่องแคบแบริ่งเมื่อ เก้าพัน ปีก่อนครับ โดยปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด มันถูกนำมาไว้ที่สวนสัตว์ San Diego Zoo Safari Park ครับ ต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก สมาคมสุนัขสหราชอาณาจักรได้รับรองสายพันธุ์หมาป่านิวกินีนี้ลงในทะเบียนของสมาคมครับ แต่ไม่เป็นที่นิยมในการเลี้ยงอย่างกว้างขวางจนถึงทุกวันนี้ครับ แต่ผู้ที่ชื่นชอบสุนัขบางคน เชื่อว่าสุนัขร้องเพลงนิวกินีเป็นหนึ่งในสุนัขที่เก่าแก่ที่สุดครับ นิวกินี Singing Dog นั้นจะเป็นสุนัขที่กินเนื้ออีกสายพันธุ์หนึ่งครับ มีรูปร่างคล้ายกับสุนัขดิงโก้ มีขนาดที่ปานกลาง ขนสีแดงหลายระดับครับ บางครั้งอาจจะมีสีขาวแซมอยู่ด้วยโดยความที่มันนั้นยังคงมีสัญชาตญาณของความเป็นสุนัขป่าอยู่ พวกมันจึงไม่ได้รับความนิยมในการเลี้ยงมากเท่าไหร่ครับ นอกจากจะเลี้ยงไว้เพื่อการอนุรักษ์เท่านั้น และการศึกษาพฤติกรรมของพวกมันเท่านั้นเองครับ เฉพาะในประเทศสหรัฐอเมริกาแล้วก็อังกฤษ ส่วนที่เกาะนิวกินีนั้นเป็นการอนุรักษ์เอาไว้ในธรรมชาติครับ หมาป่านิวกินีนั้นมีหัวที่กว้าง รูปร่างของกะโหลกศีรษะเป็นลูกสี่เหลี่ยมครับ ความสูงประมาณ สามสิบห้าถึงสามสิบแปด เซนติเมตรมีน้ำหนักโดยเฉลี่ยอยู่ที่ แปดถึงสิบ กิโลกรัมครับ มีขนสั้นหนาแน่น ขนสีน้ำตาลแดง ส่วนท้อง คอ หน้าอก และมีหางสีขาวเป็นพวงครับ มีฟันที่มีขนาดใหญ่และก็แข็งแรงกว่าสุนัขทั่วไปครับ โดยเฉพาะฟันกราม มีกล้ามเนื้อ ลักษณะนิสัยดั้งเดิมของพวกมัน เป็นสุนัขที่เจ้าอารมณ์ครับ และรักสันโดษเป็นอย่างมาก เพื่อปรับให้เข้ากับการล่าสัตว์ในพื้นที่สูงที่มีต้นไม้หนาทึบข้อต่อและก็กระดูกสันหลังของสุนัขร้องเพลงนั้น จะมีความยืดหยุ่นอย่างมากครับ ที่สำคัญพวกมันสามารถปีน และก็กระโดดได้เหมือนแมวเลย โดยจุดเด่นที่สำคัญของพวกมันนั้นอยู่ที่เสียงหอนที่แหลมสูงครับ และหอนได้ต่อเนื่องเป็นเวลานานกว่าสุนัขสายพันธุ์อื่น จึงเป็นที่มาของชื่อในภาษาอังกฤษก็คือ Singing Dog นั่นเองครับ แม้ว่าการเปล่งเสียงของสุนัขร้องเพลง ส่วนใหญ่จะมีความคล้ายคลึงกับหมาป่าดิงโก้และก็สุนัขบ้าน แต่เสียงหอนของพวกมันนั้นมีเอกลักษณ์ครับ มีลักษณะเฉพาะอย่างไม่น่าเชื่อจากโซโนแกรมหรือว่าการบันทึกด้วยคลื่นเสียงความถี่สูงครับ เสียงหอนของมันคล้ายกับเสียงเรียกของวาฬหลังค่อมเลย โดยมีโทนเสียงขึ้นและก็ลง เมื่อสุนัขตัวหนึ่งเริ่มร้องเพลง ตัวอื่นนั้นก็จะเข้ามาร่วมวงในเสียงที่แตกต่างกันออกไปครับ โดยแต่ละตัวก็จะมีเสียงที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองนั่นเองครับ แต่หลังจากการขยายพันธุ์แล้วทำให้มันนั้นมีความเป็นมิตรที่มากขึ้น ทั้งนี้พวกมันไม่ชอบให้ลูบคลำหรือว่าจับตัวครับ ทำให้ในปัจจุบันหมาป่านิวกินีในธรรมชาติถือว่าหายากอย่างมาก ซึ่งทางด้านของสมาคมสุนัขแห่งสหราชอาณาจักรต้องให้เงินทุนสำหรับการอนุรักษ์สายพันธุ์นี้เอาไว้เลย นักวิจัยเชื่อว่าสุนัขร้องเพลงนิวกินีอาจออกล่าตามลำพัง หรืออาจจะปกป้องดินแดนของคู่ผสมพันธุ์ครับ กลุ่มครอบครัวจะอาศัยอยู่ด้วยกัน โดยทั้งมีพ่อ มีแม่ ที่จะคอยเลี้ยงดูลูกสุนัขครับ ส่วนลูกสุนัขนั้นก็ใช้เวลาเกือบทั้งวันในการนอนหรือว่าเล่น การเล่นช่วยเสริมความผูกพันทางสังคม และเป็นการฝึกฝนที่ยอดเยี่ยมครับ สำหรับการออกล่าสัตว์ในอนาคตนั่นเอง หลังจากที่ไม่มีใครพบเห็นมันนั้นอยู่ตามธรรมชาติมานานกว่าครึ่งศตวรรษ จนถึงปี สองพันสิบหก ครับ เมื่อนักสำรวจพบสุนัขป่า สิบห้า ตัว ในพื้นที่สูงห่างไกลทางตะวันตกครับ ของเกาะนิวกินี หรือที่เรียกว่าปาปัวในอินโดนีเซียนั่นเองครับ จากนั้นในปี สองพันสิบแปด มีการสำรวจครั้งใหม่ โดยกลับไปยังสถานที่เดิมครับ เพื่อรวบรวมตัวอย่างทางชีววิทยาโดยละเอียด เพื่อยืนยันว่าสุนัขป่าบนที่สูงเหล่านี้เป็นสุนัขร้องเพลงพันธุ์ก่อนหน้าหรือไม่ จากการเปรียบเทียบนะครับ ดี เอ็น เอ ที่สกัดจากเลือด ที่รวบรวมจากสุนัขสามตัวชี้ให้เห็นว่าพวกมันมีระดับจีโนมที่คล้ายกันมาก และมีความเชื่อมโยงกันอย่างใกล้ชิดครับ มากกว่าสุนัขพันธุ์อื่นๆ ซึ่งผลการวิจัยนี้ก็ถูกตีพิมพ์ไว้ในวารสาร Journal พี เอ็น เอ เอส ครับ ในปี สองพันยี่สิบ นั่นเอง นิวกินีเป็นเกาะที่ใหญ่เป็นอันดับสองของโลกครับ ครึ่งตะวันออกก็คือปาปัวนิวกินีครับ ในขณะที่ครึ่งตะวันตกส่วนหนึ่งเป็นของอินโดนีเซียที่รู้จักกันในชื่อปาปัว ในการศึกษากล่าวว่า สุนัขเหล่านี้ได้รับการอธิบายครั้งแรก หลังจากพบตัวอย่างที่ระดับสูงประมาณ สองพันหนึ่งร้อย เมตร จากจังหวัดภาคกลางของปาปัวนิวกินีในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด ครับ แม้จะมีรายงานเล็กน้อยและภาพถ่ายที่ไม่ได้รับการยืนยันในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา แต่หลายคนก็กลัวว่าสุนัขป่าร้องเพลงบนที่สูงของนิวกินีจะสูญพันธุ์ไปครับ จากการสูญเสียที่อยู่อาศัยและผสมกับสุนัขในหมู่บ้านที่ดุร้ายนั่นเองครับ แต่อย่างไรก็ตามในปี สองพันสิบหก สุนัขร้องเพลงก็ถูกค้นพบใกล้กับเหมืองทองคำและก็ทองแดงของแกสเปียในแกสเบิร์กในปาปัวครับ ซึ่งมาตรการในการป้องกันระบบนิเวศรอบเหมืองได้สร้างสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ครับ ที่สุนัขป่าบนที่สูงสามารถเจริญเติบโตได้ สำหรับทีมสำรวจที่นำโดยเจมส์ นักวิจัยภาคสนามและผู้ก่อตั้ง New Guinea Highland Wild Dog Foundation และอีกสองปีต่อมาหรือว่าปี สองพันสิบแปด ทีมสำรวจเดิมได้เดินทางไปยังพื้นที่ราบสูงที่ห่างไกล กับสภาพอากาศและก็ภูมิประเทศที่รุนแรงเพื่อเก็บตัวอย่างเลือด ผม เศษเนื้อเยื่อ และก็น้ำลายครับ โดยนักวิจัยได้ทำการวัดน้ำหนัก อายุ สุขภาพโดยทั่วไป และก็สภาพร่างกาย ซึ่งมีสุนัขร้องเพลงสองตัวได้รับปลอกคอ จี พี เอส เพื่อศึกษาพฤติกรรมการเดินทาง และก็ดินแดนของพวกมันนั่นเองครับ แต่จากการศึกษานักวิจัยหวังว่าจะได้ทำความเข้าใจกับสุนัขร้องเพลงให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ก่อนที่มันนั้นจะถูกนำไปเลี้ยงครับ ในขณะที่สุนัขร้องเพลงนิวกินี และสุนัขป่าบนพื้นที่ราบสูง เป็นส่วนหนึ่งของสุนัขสายพันธุ์คานิส ซึ่งนักวิจัยพบว่าแต่ละสายพันธุ์นั้นมีสายพันธุ์ของจีโนม ที่ไม่มีอยู่ในสายพันธุ์อื่นๆที่เรารู้จักในปัจจุบันเลยครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ สำหรับเจ้า Singing Dog หรือว่าหมาป่านิวกินี ถ้าใครชอบคลิปนี้และคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่สำคัญนั้นอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยครับผม เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารต่างๆ และคลิปใหม่ๆของช่องเราครับ สำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ